ไก่ติดท่อ ลูกไก่ติดท่อ ไก่มันกลัว ต้องใช้ เอาเหล็กลงไปก่อน ไปล่อมัน แล้วก็หว่านข้าวลงให้มันมาติดกาวดักหนูที่อยู่ในปลายเหล็ก อยู่ใต้ท่อ อยู่ใต้ท่อนะ ได้ยินเสียงไก่ ลูกไก่มันตกลงไปนะ เดี๋ยวเราป้อนข้าวสักพักหนึ่งก่อนไก่มันตื่น เดี๋ยวหยอดข้าวลงไปใกล้ๆ กับเหล็กที่เราติด แล้วให้ไก่มากิน แล้วให้มันติด เพิ่มกาวดักหนูเข้าไปอีกนะ เมื่อกี้เหล็กไปแล้วท่อหนึ่ง แล้วอีกตัวนี้อีกหนึ่ง เราใส่เพิ่ม เพิ่มอีกท่อหนึ่ง เดี๋ยวลงไปล่ออีกท่อหนึ่ง เสียบไปเลย ล่อมันไว้ มันติด ถ้ามากินข้าวก็จะติด ลูกไก่ติดแล้ว เดี๋ยวรอกำลังจะขึ้น นี่ติดแล้ว นี่ติดแล้ว ติดแล้ว ติดขามัน นี่ อันนี้ลูกไก่ มันติด ติด กำลังจะขึ้น กำลังจะขึ้น กำลังขึ้นมา เดี๋ยวลูกไก่กำลังขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นจากท่อแล้ว รอดชีวิตแล้ว เดี๋ยวไปล้างก่อน รอดออกมาแล้ว เอาข้าวให้มันกิน มันก็หนาวได้ล้าง มันก็ตกใจกลัวไม่กินข้าว แต่จิกกินข้าวอยู่ จิกกินข้าวอยู่ มีตะกร้านะครับ ภาวนาให้มันรอดนะ